สวัสดีค่ะ ดาราgossip มาแล้วค่ะ สวยไร้ที่ติเบลล่าราณีนุ่งชุดไทย ถวายทองคำหุ้มปลียอดพระธาตุเชิงชุม งามสง่าทั้งกายและใจ ก่อนอื่นต้องขออนุโมทนาบุญกับนางเอกสาวซุปตาเบลล่าราณีแคมเปญหลังในอินสตาแกรมของเบลล่านั้น @bellacampen ได้โพสต์ภาพขณะกำลังถวายทองคำณวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร โดยโพสต์นี้เบลล่าราณีระบุแคปชั่นว่า สมเด็จพระสังฆราชพระราชทานวโรกาสให้เข้าเฝ้า ถวายทองคำให้ทรงอธิษฐานจิต เพื่อนำไปปรีหุ้มยอดพระธาตุเชิงชุมจังหวัดสกลนคร ร่วมกับคณะศรัทธา ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ โดยหลังจากที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไปนั้น ต่างมีบรรดาแฟนคลับของเบลล่าเข้ามาคอมเมนต์อนุโมทนาบุญกันอย่างล้นหลาม ทั้งยังกดหัวใจกันอย่างรัวๆเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ